อะไรหล่นอ่ะ
สายไผ่โบ
อ๋อ ที่เหมือนต้องใส่ช่องฟิตนะ
จะอร่อยอร่อย เป็นฟักทอง แล้วเอาอะไรไปจะเอาเอาอะไร แบบเธอขาวๆอ่ะ ขาวๆหาได้อันนึง
สวัสดีครับ ถึงบ้านพี่วุฒิแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูอะไรเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> ฮัสแบนเลย สวัสดีครับ โหคนเข้ามาไวมาก เติมแล้วฮะ เติมนานแล้วครับ สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวนี้ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เออแล้วก็สนับสนุนนะ
พี่
แฟนเอออะไรอย่างเงี้ยพี่หมวยลงพี่หมวย
ทำอะไรกันอยู่ฮะ ได้ดูเก้า Up The Next Journey อยู่หรือเปล่าฮะตอนนี้ ถ้าใครดูอยู่ช่วยกัน เข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะฮะ
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
วันนี้ลูกค้าเราก็เข้าแล้วนะครับ
ก็พี่หมวยว่ากันไป
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ถ้าใส่แมสคนละอัน
นี่เดี๋ยวให้ดูอะไรนี่ อยู่กับของขวัญแล้วนะฮะ เยอะมากๆเลย ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ไป
จริงๆได้รับมา
ไปโฟกัส
จริงๆได้รับมาหลายหลายรอบแล้วฮะ วันนี้ก็เป็น อีกรอบหนึ่งที่
นี่นี่อันนี้จากเออินเตอร์นี่เป็นคีย์บอร์ด
นัดรับครับผม อืม
นี่
นี่อยู่บ้านพี่วุฒินะฮะ
นี่เป็นคีย์บอร์ด
ครับ
เป็นช่อ
ทานอะไรกันหรือยังครับ <laughs> ขอให้ชอบนะคะ คนเก่ง ชอบครับ ชอบทุกชิ้นเลย ก็กำลังคิดอยู่นะ <laughs> กำลังคิดอยู่กับพี่วุฒิว่า จะเอากลับไปยังไงหมดอยู่ตอนเนี้ย
คือของ
ก็จะทยอยทยอยเอากลับนะฮะ
คือของอาจจะถ่ายไม่ให้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นหมดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในถุง
อืมของอาจจะ เห็นได้ไม่หมดนะครับ มันอยู่ในถุงด้วย
เนี่ยเพราะว่าในถุง
มันอยู่ในถุงด้วยอีกเยอะเลย
เนี่ย พอมันอยู่ในถุง ของทุกคนอยู่ในถุงนี้หมดเลยเนาะเนี่ย
แต่ได้รับแล้วแน่นอนครับตั้งแต่อูจริงๆทยอยรับตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วฮะ
ได้ครับ ใช่มีของแฟนอินเตอร์ด้วย
มีของแฟนๆอินเตอร์ด้วยหลายประเทศเลยได้รับมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าหลายคนเขาก็ กลัวไงฮะว่า จะไม่ได้รับหรือว่าจะไม่ได้เอามาให้เองก็ฝากมาให้ฝากหลายคนมาให้นะครับ
นี่นะจ๊ะ โฟกัสให้หมดเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
นี่ครับ ของบางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในตรงนี้เนาะแต่ว่าจะอยู่ในถุงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ห้าใบนี้จะอยู่ในห้าใบนี้หมดเลย
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆคนด้วยนะฮะที่มาช่วยวันนี้มาช่วยขนของ
ใช่ขอบคุณทีมบ้านด้วย
ผม ผมคงขนเองไม่หมดแล้วฮะถ้าไม่มีพี่ๆเขาก็ขอบใจมากครับ ติดงานด้วยช่วงนี้ทำงานทุกวันเลย คุณพี่ก้าวเก่งมาก ขอบคุณมากฮะไม่ได้เก่งอะไรหรอกฮะน้องเปรมมาน้องเปรม ขอโทษด้วยนะวันนี้พี่คงไม่ว่างไปเจอเปรมว่ะ ยังไงก็ฝากพี่ด้วยแล้วกันไว้วันหลังนะเปรม ไว้วันหลังนะเปรมวันนี้แบกทีมไปก่อนนะ <laughs> เปรมเปรมมาเปรมมา
อ๋อ
ครับนี่ ได้รับหมดแล้วนะครับของวันนี้ อาจจะมี ตามมาอีกยังไงก็เดี๋ยว ให้ติดต่อพี่วุฒิหรือว่าติดต่อทีมบ้านเดี๋ยวยังไงก็ จะนัดไปรับนะฮะยังไงพรุ่งนี้เนี่ย ผมก็จะไปทยอยเก็บโปรเจกต์นะพี่นะ แต่ก็คือ
แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหน
ไม่รู้ว่าเวลาไหนเดี๋ยวจะไปคุยงานก่อนครับ หมายถึงพรุ่งนี้
นี่นะจ๊ะกล่องมินิหมดเลยของทุกชิ้นทุกอย่างทุกชิ้น
อย่าลืมดูเก้า Up The Next Journey ด้วยนะครับ ขายของ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
โอ้มันเยอะมาก
ช่วงนี้จริงๆช่วงนี้มีความสุขมากๆเลยฮะหลายๆเดือนมานี้มีความสุขมากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่า ใกล้เดือนเกิดแล้วมั้งก็อะไรประมาณนี้แล้วก็
อืม
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ดาวของแฟนอินเตอร์
อ๋อเป็นดาวใช่ไหมฮะ
ใช่ชื่อดาวนพเก้าเดชะพนคุณ อันนี้ชื่อดาว
อยู่ส่วนไหนของ อยู่ส่วนไหนของอันนี้กาแล็กซี่อ่ะ
ต้อง ต้องไปส่องต้องไปส่องที่กาแล็กซี่ดู
เหนื่อยไหมฮะไม่เหนื่อยเลยจริงๆช่วงนี้เนี่ย งานเยอะแทนที่จะเหนื่อยนะแต่แบบว่ารู้สึกรู้สึกดีใจมากๆรู้สึกมีความสุขมากๆเพราะว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่า ได้เห็น อะไรหลายๆอย่างแล้วก็
คนเข้ามากี่คน
การเติบโตของตัวเองด้วยมั้ง
คนเข้ามากี่คน หกพันคนโอ้
อืม ก็อาจจะได้เห็นอะไรอะไรหลายๆอย่างเลยมีความสุขมากๆได้เห็นการเติบโตของตัวเองได้เห็นคนรอบข้างเติบโตไปด้วยได้เห็นแบบว่าพี่ๆทีมงานหลายคนได้มีโอกาสทำงานกับพี่ๆหลายคนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจได้ทำมีโอกาสได้ ทำงานกับผู้ใหญ่ที่มี อืมหลายๆคนครับ รู้สึกมีความสุขครับช่วงนี้ อืมเพราะว่ามีคนรอบข้างดีน่าจะน่าจะใช่ฮะเพราะว่า อย่างที่เคยบอกฮะว่าโชคดีมากที่มีโอกาสได้ทำงานกับคนดีๆทั้งนั้นเลย พี่วุฒิ
วันเดียวไม่หมดกูบอกเลย
เอากลับยังไงเปล่าคือผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วพี่จะอยู่ยังไงอะ
บอก บอกแล้วว่ามันยาก
พี่วุฒิจะอยู่ยังไงก่อนตอนนี้
ไม่ฉันน่ะอยู่ได้แต่พี่เล็กอะนอนยังไงแค่นั้นเอง
พี่ก้าวทานข้าวเยอะๆด้วยนะครับ
ไม่มีห้องหลัง
เออเออ
ห้องหลังว่างไง
ครับผม
อ่าอ่า
ไปนอนกับวุฒิไง
เออเออ
ครับว่าจะกินข้าวเยอะๆช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะข้าวเยอะ
ห้องข้างหลังบ้านวูดดี้ไม่ต้องห่วง
เออ โอเคโอเค นี่ดอกสีม่วงดอกสีม่วง
แล้วก็เออจริงๆเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยที่เคยร่วมงานด้วยแล้วก็
อุ๊ย
เคยร่วมงานด้วยพี่ๆทีมงานหลายๆคนที่เคยร่วมงานด้วยเนี่ยเขาก็ทยอยให้ของขวัญมาเกือบทุกวันเลยนะฮะก็ รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ ไม่รู้จะ
ไอ้ไอ้ไอ้
พูดยังไงดีขอบคุณมาก
ไอ้
นี่
นะครับ
หนึ่งดาวเลยที่หมวย
ไม่รู้จัก ร้าน
หนูวันหนูเกิดวันเดียวกับพี่ก้าวเลยครับผมขอให้มีความสุขมากๆเช่นกันนะครับ
คือ ยังไม่รู้จัก
ครับ so cute
ไม่รู้จัก
happy birthday
ยังไม่รู้จักนะอะไรนะ
น้องแบมเป็นตาไง
อ๋อ ตอนนี้ลูก อะไรนี่อะไรนี่อะไร
พี่วุฒิจะทำอะไรฉลองอัพมาถามรอกินครับ
ขาหมูเยอรมัน
เออเดี๋ยวเจอกันอัพ
ก็เรื่องฉลองก็ไม่มีแพลนะคุณ
โอ้เลยไม่ถ่าย
ใช่ก็เอาไว้ก่อน
ถ่ายรูปก็ยังดี
ก็มันก็อะไรหลายๆอย่างนะช่วงนี้ก็
แป๊บหนึ่ง
อาจจะเอาไว้ก่อนด้วย
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไป
ก็เห็น สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะก็ มันวิกฤตบางคนเขาถึงขั้น